อัปเดต ไอ ดี สายฟรีโนหนึ่งพระเจ้าเต่าเชในเซิร์ฟเวอร์ หกหก บอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดโคตรตึงโคตรอันตราย จะเป็นยังไงคลิปนี้ ไป ดู กัน
เติมเกม One Punch Man ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยที่ CookieLand Shop จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย มาเติมกันเยอะๆนะ
สำหรับใครสนใจกิจกรรมเชิญเพื่อนได้รับของรางวัลโคตรเยอะ เชิญหนึ่งคนได้รับตั๋วแดงสิบใบ สองคนได้รับตั๋วแดงห้าใบพร้อมตั๋ววุฒห้าใบ และเชิญห้าคนได้รับตั๋วดำอีกห้าใบ และก็ตั๋วม่วงห้าใบ ใครสนใจสามารถทักมาที่ Facebook ของผมได้เลย เชิญเพื่อนหนึ่งคนเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับผมนะ เชิญห้าคนก็ไปคูณกันเลยครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับผมนะ ฝากด้วยครับ ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ หกหก ใน ไอ ดี สายฟรีโนหนึ่งของพระเจ้าเต่าเชนะผมนะ ซึ่งผมขอบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้ทุกคนช่องเต่าเชเนี่ยโดนแบนเป็นระยะเวลา สิบห้า วันจาก YouTube นะผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันทุกคนคือ YouTube แม่งแบนมั่วจัดทุกคนคือแม่งแบนผม สิบห้า วันนะ เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาลงคลิปในช่องนี้แทนนะผมนะ ต้องขอแจ้งข่าวทุกคนได้ทราบก่อนทุกคน ซึ่งวันเนี้ยหลายๆคนเนี่ยอยากดูอัปเดต ไอ ดี สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ หกหก เนี่ยทุกคนวันเนี้ยเดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนได้ดูแน่นอนว่าเราอัพอะไรกันไปบ้างนะผมนะ แต่ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการในคลิปต่อไปขอหนึ่งไลค์ก่อนทุกคน แล้วก็ฝากกันกด subscribe ก่อนนะผมนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูหมดเปลือกเลยว่า ไอ ดี สายฟรีโนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ หกหก ของผมเนี่ยทุกคนว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะ เพราะผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นสายฟรีโนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ หกหก นะครับผมนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีใครเนี่ยที่ดันพลังสายฟรีอ่ะเร็วเท่าผมในเซิร์ฟเวอร์ หกหก นะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยทุกคนอันดับหนึ่งถึงอันดับยี่สิบตอนเนี้ยก็น่าจะเป็นสายเติมหมดทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นทุกคนเหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยเยอะมากๆนะ ใครสนใจมาเล่นด้วยกันก็สามารถหาซื้อ ไอ ดี มาเล่นด้วยกันได้เลยทุกคน ใครสนใจดีเฟียวนะผมนะ ก็ไปพิมพ์ใน Google เลยทุกคน เต่าเชช็อปแค่นั้นนะครับผมนะ อันดับพลังตอนนี้เป็นคุณซันนี่หลิวอันดับหนึ่งนะผมนะ ส่วนอันดับสองเป็นไนท์คุ้งผมนะ อันดับสามเป็นพี่ทูอินซี่แมนนะผมนะ และอันดับที่สี่เป็นคุณมู่หลานนะผมนะ อันดับที่ห้าเป็นคุณก้าวกุยนะ ตรงนี้ก็ตึงๆทุกคนห้าอันดับตรงนี้นะ ดูดิพลังไล่ๆกันเลยทุกคนนะคือแบบโหร้อยล้านร้อยล้านนะผมนะ คุณมู่หลันก็ทำ YouTube เหมือนกันทุกคนตรงนี้ก็สามารถไปกดติดตามได้ทุกคนนะ แล้วก็มีคุณก้าวกุย คุณโปเต้ผมนะ คุณชิคเก้น แล้วก็ อาร์ แอล ลิลินนะผมนะ หรือคุณเบสนั่นเองทุกคน แล้วก็เคียนปุ้นนะผมนะตรงนี้ แล้วก็คนนี้คลาย เอฟ เอ็ม ครับผมนะ เอ็น ยู Metal Bat โนสอง เมทัลแบทโนหนึ่ง เจ้าของเดียวกันไหมเนี่ย เจ้าของเดียวกันไหมเนี่ยทุกคนสองคนนี้ แล้วก็มีช็อคนะผมนะ คุณจัสเจ แล้วก็ชื่อภาษาจีนนี่น่าจะน้องบีมนะผมนะตรงนี้ แล้วก็พี่เขต โอ บี วัน ของเรานั่นเองทุกคนนะ แล้วก็เซตตันนะผมนะ แล้วก็สุกิชิมะนะครับผมนะ ตรงนี้ก็แต่ละคนตึงๆนั้นทุกคนดูดิพลัง โอ้โห คือพอเลยจาก top ห้าเนี่ยทุกคนพลังแต่ละคนเนี่ยไล่เลี่ยกันแล้วครับผมนะตอนนี้คือไล่เลี่ยกันมาแล้วครับผมนะก็มีผมเนี่ยทุกคนมาหลุดวงโคจรเนาะทุกคนสังเกตที่เวลผมก็ได้นะเวลผมเนี่ยจะเก้าสิบสองทุกคนส่วนคนอื่นเนี่ยประมาณเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดขึ้นเลยเลยทุกคนดูก็ได้นะเออคือเก้าสิบสองเนี่ยสายฟรีแน่นอนเพราะเวลช้า <laughs> พูดตรงๆทุกคนคือเวลช้าดูดิ อันดับ ลงไปก็แบบพลังพอๆกันเลยทุกคนตรงนี้โอ้โหตึงๆตึงๆทุกคนมาไหนขอดูดิขอดูดิโอ้โหดูดิเห็นไหมดูเวลทุกคนไม่มีใครเวลต่ำว่ะเก้าสิบสองแบบผมเลยนะทุกคนนะส่วนมากเก้าสิบเจ็ดขึ้นไปหมดเลยทุกคนตรงนี้แล้วก็ตัวละครผมเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็นำทัพมาด้วยกาโร่แจกฟรีผมนะตัวนี้ก็สามารถทำ passive ได้ขั้นสองได้ทุกคนตรงนี้นะผมนะโอ้โหสุดยอดทุกคนนี่ก็คือขาดหินอีกสองเม็ดทุกคนเป็นหินฮีโร่นะผมนะส่วนต่อมาก็เป็นอาชูราคาบุโตะผมนะก็เป็น passive ได้ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็ แม่งแถมหินมาเขาเรียกแถมลูกแก้วไปดิทุกคนตอนผมสุ่มนะมึงออกมาทำไมเออขอให้อนาคตมีการแจกลูกแก้วอาชูราคาบุโตะสักหนึ่งเม็ดนะเผื่อผมจะได้มาทำ passive ได้ขั้นสองได้แล้วก็ตัวต่อมาเป็นไอ้เจ้ามิซากะ เอส เอส อาร์ บวกทุกคนซึ่งตัวนี้ทุกคนผมปั้นขึ้นมาเพื่อเอามาแบกฝั่งปีศาจคู่กับด้วงอาชูราคาบุโตะผมนะแล้วก็มีเจ้าโซนิกแล้วก็จีนอนทุกคนที่ปั้นไว้ก่อนนะผมนะส่วนตัวนี้ก็ใส่เป็นเอาคอไว้ก่อนทุกคนราชาทะเลลึกครับผมนะตรงนี้โอเคไหนขอดูตัวต่อไปตอนนี้ตัวดำผมมีทั้งหมดแปดสิบหกใบนะผมนะแล้วก็มี ยังไม่ซื้ออีกสามใบทุกคนตรงนี้และเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูของดองในกระเป๋าผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรจะปวดหัวทุกคนเพราะว่าไอดีเนี้ยทุกคนแม่งมีการสุ่มเสี่ยงนะที่จะแบบว่าเก็บตัวดำไม่ทันเกโรเกโร่ทุกคนแต่ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บทันอยู่ทุกคนคือผมคำนวณและผมน่าจะเอาเพชรเนี่ยทุกคนไปซื้อแพ็คที่มันเป็นตัวดำนะครับผมนะแบบหนึ่งแพ็คเนี่ยไอ้หนึ่งใบทุกคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนี่ยแลกกันหนึ่งใบทุกคนสังเกตดูผมมีหินปลุกตื่นเนี่ยโคตรเยอะทุกคนแล้วก็มีหลุดเป็นหินปลุกตื่นไอ้เจ้าโซนิก ยู อาร์ ด้วยทุกคนเพื่ออนาคตเนี่ยเราได้ทำไอ้เจ้า Sonic ยู อาร์ มาเล่นกันทุกคนแล้วก็ตอนนี้ลูกแก้วเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกแม่งยังไม่ออกทุกคนคือตอนนี้ผมขาดการันตีประมาณยี่สิบสี่ใบเพื่อรอลูกแก้วเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกมาทุกคนผมบอกได้คำเดียวถ้าแม่งมาเนี่ยพลังเราโดดแน่นอนตอนเกโรเกโรเข้ามาเนี่ยทุกคนนะมีให้เห็นสี่สิบบวกบวกมีเห็นแน่นอนทุกคนส่วน rune ตอนนี้ก็ปลดอมตะเป็นสอง rune ทุกคนเป็น rune คมแฝก ulti แล้วก็เป็น rune หัวใจนัน ulti ครับผมนะที่เปิดอมตะไปทุกคนส่วนโบนัสการเติมเงินเป็นศูนย์แบงค์แน่นอนเปิดให้ทุกคนได้ดูเลยก็เป็นสายฟรีโนหนึ่งแน่นอนทุกคนตรงนี้นะผมนะไม่ได้ตัดต่อนะครับผมตรงนี้ถือว่าตึงๆแล้วก็มาดูที่ rune กันต่อทุกคนตอนนี้ก็ยังเหลือ rune อีกสอง rune ที่ยังไม่ได้ปลด ulti นะครับผม ซึ่งไอ้ rune สอง rune เนี่ยทุกคนผมบอกเลยว่าแม่งเก็บชิปอะยากมากคือตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะทุกคนผมพามาดูคือตอนนี้ชิปผมมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดอันเลยทุกคนแต่ในการปลด rune หนึ่งอันเนี่ยไอ้สองอันนี้มันใช้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอันเลยทุกคน แล้วก็มีกิจกรรมนี้เพิ่มเข้ามาทุกคนเป็นกิจกรรมเที่ยวบ่อนร้อน แล้วมันมีให้แลกเป็นคริสตัลมายา ยี่สิบ เม็ดทุกคนถือว่าค่อนข้างดีทุกคนอย่าลืมมาแลกนะผมนะผมบอกเลยว่าต้องมาแลกทุกคนตรงนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้ทุกคนผมจะเปิดแบบร่างแดงให้ทุกคนได้ดูกันนะ แบบร่างของแดงเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนให้ทุกคนมาลุ้นด้วยกันออฟที่ผมอยากได้จริงๆก็น่าจะเป็นออฟเออเขาเรียกว่าอะไรวะออฟเออพลังไฟอยากได้จริงทุกคนพาดูที่กลยุทธ์หน่อยละกัน คือตอนนี้ทุกคนกลยุทธ์ผมค่อนข้างสวยนะทุกคนดูปีศาจดิผมขาดอีกแค่ปีศาจอีกแค่หนึ่งช่องทุกคนผมจะสามารถปลดล็อก status ขั้นสูงให้ปีศาจผมได้แบบหกช่องเลยทุกคนนะอาวุธยังไม่ค่อยสวยมากส่วนต่อสู้ก็ใส่ครบเซตประมาณนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคนเทคนิคก็สวยเหมือนกันนะผมนะตรงนี้เออเห็นป่ะสวยๆสวยๆทุกคนสำหรับเทคนิคผมนะส่วนพลังนี่ก็สวยๆทุกคนคือกลยุทธ์ผมค่อนข้างสวยทุกคน ไอ ดี นี้นะเลยทำให้พลังของผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะผมนะแล้วก็ตรงนี้ผมนะไอ้ค่ายรบทุกคนก็เป็นเลเวลหกครับผมก็ขาดอีกประมาณสองเลเวลก็จะขึ้นเลเวลเจ็ดได้ผมตรงนี้ส่วน figure ผมพาทุกคนมาดูกันละกันใครดูไม่ทันก็สามารถกด pause หยุดได้ทุกคนการอัพ figure ผมก็ประมาณนี้เลยทุกคนยังสามารถอัพเพิ่มได้อีกนะคือตลักอะผมก็สอนไปใน เออเล่นสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยคือผมสอนเทคนิคไปหมดแล้วทุกคนในการเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์หกหกหกนะคือตามจริงอะดูในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยไปเลยก็ได้ทุกคนแต่ผมต้องขออภัยทุกคนก่อนที่ไม่ได้ลงคลิปในช่องเต่าเชนะทุกคนอยากให้มาลงคลิปในช่องนี้ไหมอ่ะไอเซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะเอามาลงให้ทุกคนได้ดูไปก่อนนะเพื่อแบบว่ารอช่องเต่าเชปลดแบนทุกคนเพราะว่าสิบห้าวันเลยอ่ะหลักๆอ่ะคือมันโดนสิบห้าวันทุกคนมันแบบโดนนานมากเออหรือผมอาจจะเอามาลงช่องนี้ทุกคนได้ดูก่อนไหมทุกคนว่าไงเพื่อที่จะแบบว่าไม่ขาดตอนอัปดงอัปเดตทุกคนได้ดูไปด้วยโอเคไหมเออเพราะว่าเดี๋ยวช่วงวันที่สิบห้าทุกคนผมมีแผนจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมนะแต่ผมก็น่าจะอัดคลิปที่ญี่ปุ่นให้ทุกคนได้ดูแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้มันขาดตอนหายไปนะผมนะเพราะว่าทุกคนเล่นตามผมผมเข้าใจกันอยู่ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้แบบว่าแน่นๆเต็มๆกันไปนะผมนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแน่นอน อาจจะลงในช่องนี้ไม่ก็ช่องพระเจ้าต่อเชนะผมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีทุกคนตรงนี้นะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยผมนะคือตอนนี้แม่งแบบหมดแรงจะพูดเออคือผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทุกคนในคลิปที่แล้วแต่แม่งโดนแบนเฉยตรงนี้ <laughs> ปวดหัวเหมือนกัน เอ ไอ แม่งจับมั่วทุกคนยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่าน หัวจะปวดทุกคนตรงนี้โอเคแล้วก็มีตรงนี้ทุกคนที่แบบว่าผมขาดอีกแค่หนึ่งเม็ดเนี่ยทุกคนผมจะอัพพลังไปได้อีกนะ คือผมบอกเลยว่าถ้าผมปลดนู่นปลดนี่ปลดนั่นนะทุกคนเกโลเกโลเข้ามาเนี่ยพลังเราแตะแน่นอนทุกคน สี่สิบ เอ็ม มีให้เห็น สี่สิบ เอ็ม มีเห็นแต่ทุกคนแต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมก็คิดและว่าเราคงไม่ได้ขึ้นไปอันดับหนึ่งหรอก เอาจริงผมก็หวังแค่ติดเลขตัวเดียวทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะเพราะว่าอันดับหนึ่งอ่ะทุกคน คือเขาเล่นกันเป็นเอาง่ายๆต้องบอกว่าห้าอันดับในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทุกคนเขาเล่นกันเป็นหมดเลยเว้ยแต่คือเขาเติมกันหนักมากๆผมนะเลยทำให้สายฟรีของเราเนี่ยไม่สามารถไปต่อกรกับพวกเขาได้อยู่แล้วทุกคนคือ ค่าพลังห่างกันแบบว่าสามเท่าเลยทุกคนตรงนี้นะเออแล้วก็ใครอยากหาเซิร์ฟเวอร์หรือ ไอ ดี มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเนี่ยทุกคนสามารถไปหาซื้อได้มาเล่นตามกันได้เลยผมนะตอนนี้ก็ยังทันอยู่ทุกคนสามารถมีคนขายเยอะเหมือนกันในเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็ใครอยากเล่นด้วยกันเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เรายูทูบเบอร์เยอะทุกคนก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะหรือใครสนใจดีก็ไปสามารถหาได้ในเว็บเต่าเชช็อปได้เลยทุกคนตรงนี้ซึ่งถ้าเกโรเกโรเข้ามาเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเอามาแทนเจ้าราชาใต้ดินนะผมพอมาแทนปุ๊บเนี่ยทุกคนคอมันก็จะครบเว้ยแล้วผมบอกได้คำเดียวว่าได้เดือดได้มันแน่นอน ไอ ดี นี้ครับผมนะ นี่เนี่ยผมพามาดูคือตัวละครอย่างกาโร่ทุกคนมันสามารถแบกฝั่งฮีโร่ได้แบบดีมากทุกคนผมเลยเลือกมันมานะเพราะมันแจกฟรีคือเราเลือกอยู่แล้วทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็มีแจกส่วนอาชูระคาบุโตะเนี่ยเหตุผลที่เราสุ่มเนี่ยทุกคนเพราะว่า ไอดีเนี่ยมันขาดตัวแบกฝั่งปีศาจคนว่าจะรอเกโลเกโลเนี่ยมันนานไปผมก็เลยคิดว่าจะสุ่มอาชูระคาบุโตะในทุกคนเพื่อมาผ่านด่านก่อนซึ่งตอนนี้แม่งก็ติดฮีโร่เอ็กปีศาจที่ทัตสึมากินะคืออาชูระคาบุโตะตอนนี้มันก็ยังแบกไม่โหดเท่ากาโร่นะทุกคนแต่คือก็ต้องรอหวังพึ่งใบบุญจากเกโรเกโลที่เป็นตัวคอนะผมนะส่วนตอนนี้ทุกคนของดองพาทุกคนมาดูนี่ผมเตรียมตัว supply ไว้เปิด rune ไอ้เจ้าเกโรเกโรเลยทุกคนไว้ทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบสี่ใบทุกคนก็หวังว่าจะได้คอเกโรเกโรสักประมาณเวลสี่เวลห้าขึ้นนะครับผมนะตรงนี้ก็หวังเลยคนจริงๆคือเวลสิบเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ใบบวกแน่นอนทุกคนสำหรับเวลสิบนะเออเราก็หวังแค่ประมาณเวลสี่เวลห้าเวลหกแล้วกันทุกคนตรงนี้นะคือไม่ได้หวังเยอะทุกคนแต่ก็ถือว่าหวังอยู่ตรงนี้แต่เพราะว่าผมก็เตรียมของไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทุกคนในเกโรเกโรเลยทุกคนเนี่ยผมก็เตรียมกล่องเลือกคอวิจัยอะไรพวกนี้ไว้เยอะเหมือนกันนะทุกคนสามารถดองไว้ได้นะครับผมนะรอคอเกโรเกโรเข้าเดือนหน้าเนี่ยเรามาเปิดใช้ไปพร้อมกันได้เลยนะทุกคนตรงนี้นะผมบอกได้คำเดียวว่าเพิ่มพลังเยอะมากทุกคนและคอเนี่ยยิ่งเวลเยอะยิ่งเก่งนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะผมนะก็อย่าลืมดองมาเล่นกันทุกคนหลักๆอะสายฟรีก็คือต้องดองทุกคนอดทนเข้าไว้ กว่า ไอ ดี นี้จะโหดจะตึงก็ใช้เวลามาสามเดือนแล้วมั้งในการเล่น ไอ ดี นี้มาทุกคนนะก็สามเดือนแล้วเหมือนกันทุกคนแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่บ่อน้ำร้อนเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นนะผมนะเพราะว่าในแต่ละชั้นเนี่ยทุกคนมันมีของให้เก็บด้วยทุกคนเห็นไหมกล่องเนี่ยมันจะมาทุกๆเอ่อสิบนาทีมั้งของแต่ละชั่วโมงนี่ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะเรื่องเวลาเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนะแต่คือของรางวัลแต่ละชั้นเนี่ยยิ่งชั้นสูงๆเลยทุกคนก็จะมีพวกหีบเลือกเศษ ยู อาร์ หรืออะไรพวกเนี้ยให้ทุกคนได้จัดสรรกันแบบเยอะแยะมากมายทุกคนแล้วก็จะมีอันดับรวมในกิลด์แล้วก็อันดับรวมธรรมดาด้วยคนนะก็ขยันทำอันดับกันไว้ซึ่งตอนนี้กิลด์เราก็ทำอันดับหนึ่งไว้นะครับผมนะก็จะมีของรางวัลประมาณนี้ทุกคนที่สามารถกดรับได้ทุกวันเลยนะครับผมนะนี่แล้วก็นี่ผมแนะนำให้ทุกคนกดรอบเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะทุกคนในแต่ละวันนะแนะนำเลยถ้าใครเพชรเหลือจริงๆอ่ะแต่คือตอนเนี้ยผมน่าต้อง save เพชรแล้วทุกคนเพราะว่าเนี่ยวันพรุ่งนี้มันจะมีแพ็คที่ใช้เพชรเนี่ยในการซื้อตั๋วดำเพิ่มเข้ามาโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนมาเปิดแบบล่างก่อนแล้วกัน ผมขอแลกมาหนึ่งอันเลยแล้วกันแบบล่างฟึบฟึบฟึบแบบล่างคือใจผมอยากได้เซตพลังไฟที่สุดนะทุกคนก็หวังว่าจะได้เป็นเซตพลังไฟตามที่หวังนะเพราะว่าตอนเนี้ย ไอ หมวกมือปืนของผมเนี่ยมันต้องใช้เซตพลังไฟในการประสานขึ้นเป็นของแดงนะครับผมนะก็หวังที่สุดทุกคนหวังที่สุดเลยจริงๆเซตพลังไฟคือหวังที่สุด มาลุ้นกันทุกคนขอให้ดวงมันดีหน่อยแล้วกันเออไหนๆมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะขอให้ดวงมันดีหน่อยคือของแดงแล้วก็พอมีทุกคนถ้าแม่งได้เซตพลังไฟจริงสามสิบห้าล้านนี้ถึงแน่นอนพรุ่งนี้ มาขอดีๆขอเซตพลังไฟโอ้โหและแม่งของจริงทุกคนเป็นไง พอทำคลิปแล้วแม่งดวงดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> ถือว่าสุดยอดทุกคนพรุ่งนี้ไม่เห็นแน่สามสิบห้าล้านนะผมนะตรงนี้เดี๋ยวขอไปเก็บตังค์มาทำเซตพลังไฟก่อนเพราะว่าตอนนี้เงินขาด เงินมันใช้สองล้านทุกคนตอนนี้ผมมีห้าแสนก็ถือว่าค่อนข้างขาดทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปต่อไปนะผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ